สวัสดีค่ะ วันนี้เจอก้อยนะคะ อากาศดีๆนะคะ แดดออกนะคะ แต่ฝนตกนะคะ ที่บ่อพลอยนะคะ เวลานี้นะคะบ่าย 3 โมงแล้วนะคะ นะคะ วันนี้นะคะ ลูกค้าจะมองเห็นเลยนะคะ มีนะคะ อุปกรณ์นะคะ เป็นอุปกรณ์เสริมนะคะ ในการ ของโทรศัพท์นะคะ ในการชาร์จ ในการฟังนะคะเพลินๆนะคะ มีหลากหลายเลยนะคะ วันนี้อุปกรณ์เสริมนะคะของร้านเรานะคะ วันนี้นะคะ ลูกค้าที่ชมไลฟ์สดนะคะ บอกเลยนะคะ ลูกค้าที่ชมไลฟ์สดนะคะ จะได้ส่วนลดด้วยนะคะ อุปกรณ์เสริมต่างๆ ที่ก็จะนำเสนอวันนี้นะคะ อุปกรณ์เสริมนะคะ ที่ร้านเรานะคะ มีหลากหลายยี่ห้อเลยนะคะ แล้วก็มีหลากหลายอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะชาร์จธรรมดานะคะ ว่าชาร์จซัมซุงหรือว่า เป็นตัว ยังไงเอ่ย หัวชาร์จเล็กหัวชาร์จใหญ่นะคะ มีหลากหลายเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ เริ่มต้นเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นสายชาร์จนะคะ ธรรมดาตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ ยี่ห้อ Connect นะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นสายชาร์จธรรมดาเนาะนะคะ อันนี้1แอมป์นะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ เป็นสายชาร์จธรรมดา อันนี้2แอมป์นะคะ1แอมป์กับ2แอมป์นะคะ ตัวนี้นะคะ ราคาต่างกันนะคะ1แอมป์ราคา120 บาทนะคะ2แอมป์ราคาอยู่ที่150 บาทนะคะสำหรับนะคะตัวนี้นะคะเป็นสายชาร์จธรรมดานะคะ ตัวนี้1แอมป์นะคะ และตัวนี้นะคะ2แอมป์นะคะมาเดี๋ยวก้อยเปิดให้ดูนะคะ ลักษณะสีนะคะ แล้วก็รูปทรงเหมือนกันต่างกันที่อะแดปเตอร์นะคะ นี่เลย ตัวนี้นะคะคืออะแดปเตอร์นะคะ ก็คือหัวชาร์จนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว นะคะ กระจายไฟนะคะ ดูดไฟนะคะ ในการส่งเข้าไปในเครื่องนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นหัวชาร์จธรรมดานะคะ ตัวนี้นะคะ สามารถชาร์จได้นะคะ กับโทรศัพท์ทุกรุ่นนะคะที่ รูนะรูเสียบนะคะ เป็นอย่างนี้นะคะ ช่องเสียบนะคะ ช่องรูเสียบจะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นสายชาร์จทั่วไปนะคะ สามารถ ชาร์จได้ทั้งโทรศัพท์ปุ่มกดนะคะ แล้วก็ซัมซุงนะคะ นี่เลยนะคะ เดี๋ยวก็จะสาธิตให้ดูนะคะ อันนี้เป็นเครื่องซัมซุงนะคะ ตัวนี้จะเป็น J7 ใช่ไหม ตัวนี้นะคะเป็นซัมซุงนะคะ เราสามารถอันตัวนี้นะคะชาร์จนะคะ กับ ตัวซัมซุงนะคะ J7 ได้นะคะ ของอันนี้ของ พนักงานร้านนะคะ ตัวนี้นะคะ นะคะ ตัวนี้นะคะสามารถชาร์จกับปุ่มกด ชาร์จกับปุ่มกดได้นะคะ ตัวนี้เป็นปุ่มกดนะคะ เป็นปุ่มกดนะ เป็นปุ่มกดนะคะ นี่ มันยากจัง ตัวนี้ชาร์จกับรุ่นปุ่มกดได้นะคะ ตัวนี้นะคะ ชาร์จกับปุ่มกดได้นะคะ ตัวนี้นะคะ โอ้ย แน่นมากนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ1แอมป์นะคะ ราคา120บาทนะคะ แล้วก็2แอมป์นะคะ เป็นตัวสายชาร์จธรรมดา ตัวนี้2แอมป์ก็จะชาร์จเร็วหน่อยนะคะ ราคา150บาทนั่นเองนะคะ สามารถชาร์จได้ โทรศัพท์ทุกรุ่นนะคะ ที่มี ช่องรูเสียบเข้ากันนะคะ อันนี้ผ่าน นะคะ สวัสดีค่ะ ลูกค้าที่เข้ามาแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ หรือกดหัวใจให้แม่ค้าด้วยนะคะ เริ่มอันที่2เลยนะคะ เมื่อกี้สายชาร์จธรรมดานะคะ เป็นตัว หัวบวกสายนะคะ ราคา120กับ150นะคะ อันนี้เป็น หัวชาร์จนะคะ ตัวนี้หัวชาร์จนะคะ หัวชาร์จซัมซุงเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ จะมี1แอมป์นะคะ กับ2แอมป์นะคะ1แอมป์กับ2แอมป์ตัวนี้จะ ดีหน่อยหนึ่งนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะตัวนี้1แอมป์นะคะ ราคา150บาทนะคะ ตัวนี้นะคะ แตกต่างกับตัวเมื่อกี้นะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ มาพร้อมกับสาย บวกหัวชาร์จนะคะ ตัวนี้แต่สามารถถอดแยกได้นะคะ แตกต่างกับตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะจะมองเห็นเลยว่านะคะ เห็นรูปเลยนะคะ จะเห็นเลยว่าตัวนี้นะคะ สายนะคะกับหัวจะอยู่ด้วยกันนะคะ ไม่สามารถถอดออกมาได้นะคะ สวัสดีค่ะ คุณสุภลักษณ์ ค่ะ อันนี้นะคะ ส่วน อันนี้นะคะ1แอมป์กับ2แอมป์นะคะ ตัวนี้ก็จะชาร์จ มีความแตกต่างกันแต่ลักษณะรูปทรงเหมือนกันนะคะ ราคา150กับ190บาทนะคะ เดี๋ยวก็จะแปะให้ดู ตัวนี้นะคะนี่เลยนะคะ สีดำนะคะ สวยงามมากนะคะ ตัวนี้นะคะเป็น1แอมป์นะคะ เป็นสายนะคะ พร้อมหัวนะคะ สามารถนะคะ เป็นอะแดปเตอร์กับสาย USB นะคะ เราสามารถนะคะแยกได้นะคะ นี่เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ขออนุญาตแบบนี้ ลูกค้านะคะท่านใดนะคะสวัสดีค่ะคุณศักดา นะคะ สวัสดีนะคะที่เข้ามาชมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวบอก นิดนึงนะคะตัวนี้นะคะลูกค้านะคะจะต้องเสียบแบบนี้นะคะ สาธิตให้ดูเลยนะคะเพราะว่าลูกค้านะคะบางท่านไม่เข้าใจนะคะว่าเสียบแบบไหนนะคะเราสามารถเอาเนี่ยค่ะสาย USB นะคะกับหัวชาร์จนะคะเสียบเข้าไปอย่างนี้นะคะค่อยๆเสียบนะคะถ้าลูกค้านะคะไม่เสียบ ไม่ค่อยๆเสียบนะคะ มันจะทำให้ตัวอะแดปเตอร์ค่ะ ตัวเนี้ยพังได้แล้วก็ ตัวสาย USB ตรงนี้ก็จะหักงอได้นะคะตัวนี้เลยนะคะเราจะเห็นเลยนะคะ โทรหาปุ๊กกี้ นะคะ ตัวนี้นะคะสามารถ เสียบด้วยกันได้แต่ค่อยๆเสียบนะคะเพราะว่าถ้าช่องรูเสียบพังมันจะสายมันจะ ไฟจะไม่เข้ากันนะคะตัวนี้นะคะ ถ้าตัวนี้เสียนะคะ สามารถนะคะ ซื้อหัวได้นะคะสมมุติเราซื้อชุดนี้ไปแล้วเราทำเสียนะคะเรามีหัวขายนะคะแยกเลยนี่ สวยๆเลยค่ะตัวนี้นะคะ ตัวนี้เลยนะคะเป็นหัวนะคะ หัวชาร์จนะคะ นี่เลยนะคะ สวยๆสี่เหลี่ยมๆเล็กๆนะคะพกพาสะดวกเลยนะคะตัวนี้นะคะ แต่ถ้าเราเสียบตัวนี้เราซื้อไปใช่ไหมคะซื้อพร้อมกันแล้วตัวนี้เสีย เราก็สามารถซื้อหัวนะคะซื้อหัวแยกได้นะคะ แต่ถ้าซื้อตัวนี้ถ้าสายขาดหรือว่า สายขาดในล่ะเราสามารถจะเปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนได้ค่ะที่ร้านเรามีขายนะคะที่ร้านเรามีสายชาร์จขายนะคะหลากหลายรุ่นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเริ่มต้นเลยอันนี้เป็นสายชาร์จนะคะ สายชาร์จธรรมดานะคะสามารถชาร์จกับ เครื่องปุ่มกดนะคะหรือว่าเครื่องพวก Oppo A3s Oppo A5s ตัวนี้นะคะสามารถ ชาร์จกับปุ่มกดแล้วก็เครื่องทั่วไปได้เลยค่ะเป็นสาย USB นะคะยอดฮิตเลยนะคะ นะคะ ไม่ของอะไร อ๋อ อันนี้นะคะเป็นสายชาร์จใหญ่นะคะตัวนี้นะคะเป็นสายชาร์จ อันไหนกี่แอมป์คะ สายหัวชาร์จถ้าตัวนี้ค่ะถ้าตัวนี้มี1แอมป์กับ2แอมป์ค่ะ ถ้าเป็นอันนี้นะคะ1แอมป์กับ2แอมป์ค่ะ คุณสุภรัตน์คะอันนี้1แอมป์กับ2แอมป์นะคะ1แอมป์ราคา150บาทนะคะแล้วก็2แอมป์ราคา190บาทค่ะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้1แอมป์นะคะ ตัวนี้นะคะไม่ได้มีสายเนาะมีแค่หัวมาอย่างเดียวตัวนี้1แอมป์ค่ะ120บาท นะคะ เมื่อกี้เราพูดถึงสายนะคะอันนี้เลยสายนะคะตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นสาย USB นะคะสามารถเสียบ ชาร์จแบตนะคะกับตัว เช็ดหน้ากล้องหน่อยได้ค่ะ โอเคนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นสายตัวชาร์จใหญ่นะคะชาร์จกับโทรศัพท์รุ่นใหม่นะคะเช่น Oppo A5 2020 นะคะ Oppo A9 นะคะ Samsung A20s อะไรอย่างนี้นะคะตัวนี้นะคะเป็นตัวใหม่นะคะแตกต่างกับตัวนี้นะคะซึ่งตัวนี้นะคะ โอ้ย ตัวนี้จะเล็กกว่านะคะตัวเล็กมองเลยค่ะมองดูได้เลย นี่นะคะ มันจะเล็กกว่ากันนะคะตัวนี้จะใหญ่กว่าตัวนี้นะคะแต่ตัวนี้จะเป็นยอดฮิตมากกว่าคือตัวนี้จะสามารถใส่กับโทรศัพท์ ได้หลายรุ่นมากกว่าตัวนี้นะคะ ต่อไปนะคะตัวนี้เลยนะคะ ไม่ได้บอกนะคะราคาสายชาร์จราคาเดียวกันนะคะราคา120 บาท นะคะ อันนี้เลยนะคะต่อด้วยนะคะอุ้ยมองเห็นไหมเอ่ยสายชาร์จ iPhone นั่นเองนะคะ สายชาร์จ iPhone นะคะสามารถชาร์จ iPhone 5 ขึ้นไปนะคะ นี่เลยนะคะสายชาร์จนะคะนี่เลย สวัสดีค่ะ น้องเจน เข้ามากดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะนี่ นะคะอันนี้คือ iPhone นะคะอุ้ย ค่ะอันนี้ iPhone นะคะอันนี้ iPhone อะไรคะ อันนี้ iPhone 6s Plus นะคะ ตัวนี้นะคะ iPhone นะคะข้อดีของ iPhone นะคะเราสามารถนะคะ หลับตาเสียบได้เลยนะคะตัวนี้นะคะสามารถเสียบได้ทั้งหน้าและหลังนะคะเสียบเข้าไปได้เลยนะคะโดยที่เราไม่ต้อง กลับหน้าหรือกลับหลังนะคะแต่ถ้าสายชาร์จทั่วไปนะคะมันจะมีลักษณะนะคะที่ต่างกันนะคะนี่เลยนะคะจะเป็นแบบ อย่างนี้เลยนะคะ มันจะไม่เท่ากันแต่ iPhone นะคะ ข้างหน้าข้างหลังนะคะทรงนะคะจะเป็น สี่เหลี่ยมนะคะ เท่ากันนะคะแต่ถ้าตัวนี้นะคะ จะเป็นนูนๆนะคะข้างบนนะคะจะเล็กกว่านะคะความยาวจะสั้นกว่าข้างล่างนะคะตัวนี้นะคะ แล้วก็นะคะสายชาร์จนะคะตัวนี้ยังอยู่นะคะตัวนี้ยังอยู่นะคะตัวนี้ราคา100บาทเท่านั้นนะคะเหลือชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะเป็นสายชาร์จiPhone นะคะ iPhone 4 iPhone 4S ได้นะคะตัวนี้นะคะราคา100บาทนะคะ เราจะมาดูตัวอุปกรณ์เสริมนะคะที่ ลูกค้านะคะ เวลาไปท่องเที่ยวนะคะหรือว่าไป ทำธุรกิจหรือว่าไป ที่ไกลๆนะคะโดยการนั่งรถนะคะแล้ว ลูกค้าต้องการนะคะที่จะชาร์จแบตในรถนะคะเราก็มีนี่เลย นะคะสายชาร์จในรถนะคะพร้อมหัวเลยนะคะสายชาร์จด้วยหัวพร้อมสายเลยนะคะตัวนี้นะคะ ราคา190บาทนะคะราคา190บาทเท่านั้นนะคะ ตัวนี้นะคะสายชาร์จ190บาทนะคะตัวนี้2แอมป์นะคะนี่เลยนะคะเป็นสายชาร์จนะคะ เป็นตัวสาย USB นะคะชาร์จกับธรรมดานะคะนี่เลย มาเปิดให้ดู นี่เลยค่ะUSB ตัวอะแดปเตอร์นะคะที่ชาร์จในรถนะคะตัวนี้นะคะสามารถนะคะนำสาย USB นะคะ ชาร์จได้อีก1เครื่องนะคะ นี่เลยนะคะเดี๋ยวจะสาธิตให้ดู นี่เลยนะคะเอาสายชาร์จ USB นะคะ เราจะเสียบชาร์จแบตหรืออะไรก็ได้นะคะสามารถเสียบได้ทั้ง อันนี้เลยนะคะ เสียบได้ทั้งสองเลยนะคะนี่เลย นะคะเสียบเข้าไปที่ช่อง บุหรี่นะคะในรถนะคะเสียบเข้าไปแล้วก็ชาร์จแบตได้เลยนะคะตัวนี้190บาทเท่านั้นนะคะ ตัวนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่ ต้องการกระตุ้นแบตนะคะ ต้องการกระตุ้นแบตร้านเรามี ที่คีบแบตนะคะตัวนี้นะคะราคาแค่99บาทนะคะราคาแค่99บาทนะคะ99บาทนะคะตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะข้อดีของการ คีบแบตก็คือกระตุ้นแบตได้ไวนะคะแต่ข้อเสียก็ มีนะคะก็มีอยู่บ้างนะคะตัวนี้ก็จะทำให้แบตเสื่อมไวนะคะ นี่นะคะตัวนี้นะคะสามารถ ตัวนี้นะคะสามารถเสียบ USB ได้ด้วยนะคะ ชาร์จแบตได้ด้วยนั่นเองนะคะ สามารถคีบแบตก็ได้นะคะ หรือว่าจะเอาไปชาร์จแบตก็ได้นะคะโดยการที่เรากระตุ้นไฟ ตรงนี้เลย นะคะเสียบเข้ากับ ปลั๊กนะคะ3ตาหรือปลั๊ก2ตานี่ก็ได้นะคะเสร็จแล้วนะคะเราก็จะชาร์จแบตก็ได้ชาร์จแบตเราก็เพียงนำสาย USB เอ่ย สาย USB เสียบนะคะ ชาร์จแบตก็ได้นะคะเสียบกับไฟบ้านแล้วก็ชาร์จแบตได้นะคะ เป็นตัวอะแดปเตอร์ชนิดหนึ่งเลยนะคะตัวนี้นะคะ คีบแบตนะคะเราก็เอาแบตนะคะคีบกับตัวเงี่ยงนะคะโดยการนำอุ้ยเห็นไหมเอ่ย เนี่ยค่ะเราจะเห็นเงี่ยงข้างในนะคะเราเอาแบตนะคะที่ถอดได้นะคะพวกกระเทนปุ่มกดนะคะหรือ โทรศัพท์พวกซัมซุง J นำซัมซุง J2 J4 หรือว่า ลาวาแบตลาวาได้นะคะเสียบชาร์จกระตุ้นไฟได้ค่ะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่99บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็ นี่เลยนะคะลูกค้านะคะ ท่านใดนะคะที่นะคะชอบนะคะ นั่งรถนะคะดูหนังนั่งรถชอบฟังเพลงนะคะชอบดูหนัง นะคะหรือชอบคุยนะคะหรือว่าติดต่อธุรกิจนะคะ บ่อยๆเนาะลูกค้านะคะ สามารถนะคะนำหูฟังนะคะเสียบนะคะไว้เป็นความเพลิดเพลินได้นะคะสาย หูฟังของเรานะคะจะมีหลากหลายเลยนะคะมีทั้งอันนี้เลยนะคะตัวนี้เหลือตัวสุดท้ายแล้วนะคะตัวนี้เป็น สายชาร์จซัมซุงนะคะ อยู่ไหนเอ่ย สายชาร์จซัมซุงนะคะ เราจะเห็นนะคะ สายชาร์จซัมซุงนะคะ ตัวนี้นะคะ จะเป็นจุกยางนะคะ ตัวนี้เหลือตัวสุดท้ายแล้วนะ แล้วก็ตัวขายดีสุดเลยนะคะ แล้วเราขายไม่แพงนะคะ ขายแค่เส้นละ120บาทนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นสายชาร์จแบบ หูฟังทั่วไปนะคะ แล้วก็เป็นแบบจุกยางนี่นะคะ จะ ได้อรรถรสในการดูหนังฟังเพลงนะคะ หรือว่าจะคุยธุรกิจก็ได้นะคะ นี่เลยนะคะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะร้านเรายังมีอุปกรณ์นะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่โทรศัพท์นะคะ ความจำแค่8จิกหรือ16จิกนะคะ แล้วไม่เพียงพอในการที่จะ บันทึกรูปบันทึกวิดีโอนะคะ เราก็มีนี่เลย เรามีนี่เลย Memory Card นะคะ เป็นตัว Memory Card นะคะ เป็นตัว Memory Card นั่นเองนะคะ หนูไม่ส่งของเหรอ 5:30เป็นไร ไม่ต้อง ส่งพวกนี้ ตัวนี้นะคะ เป็นตัว Memory Card นั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะมี4เมก16เอ้ย4ขออภัยค่ะ4จิก16จิกแล้วก็32จิกนะคะ
ไปตั้งไว้ที่อื่นครับไม่ต้องแล้ว ไปเปลี่ยนเพจที่อื่น
ตัวนี้นะคะ4จิกนะคะ ตัวนี้นะคะ ความจุนะคะ ได้มากเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ได้รูปได้รูปเยอะเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ รูปเป็นพันๆรูปเลยนะคะ ตัวนี้ราคา150 บาท4จิกนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ เมมนะคะ ตัวนี้นะคะ16จิกนะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่250นะคะ แล้วก็ ตัวนี้นะคะ32จิกนะคะ ราคา299 บาทนะคะ ตัวนี้นะคะ ขายดีมากเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็นะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่ชอบนะคะ บันทึกข้อมูลนะคะ หรือจะ นำ ชอบดูชอบฟังเพลงในรถนะคะ เราก็มีนี่เลย แฟลชไดรฟ์นะคะ เป็นแฟลชไดรฟ์นะคะ แฟลชไดรฟ์นะคะ แฟลชไดรฟ์นะคะ ไม่ใช่แค่บันทึกเพลงเพื่อที่จะฟังในรถอย่างเดียวนะคะ สามารถนะคะซื้อไปให้ลูกให้หลานได้นะคะ ราคาย่อมเยานะคะ ตัวนี้นะคะ มีหลากหลายราคาเลยนะคะ ตั้งแต่2จิก4จิกแล้วก็8จิกนะคะ ตัวนี้นะคะสามารถไปเซฟงานนะคะ ในการส่งงานนะคะนำเสนองานได้นะคะตัวนี้นะคะซื้อให้ลูกให้หลานได้นะคะ บันทึกได้ทั้งรูปทั้งข้อมูลต่างๆนะคะตัวนี้มีประโยชน์นะคะตัวนี้มีประโยชน์มากเลยตัวนี้นะคะ2จิกนะคะตัวนี้2จิกนะคะราคา175บาทนะคะตัวนี้2จิกนะคะ ตัวนี้นะคะ4จิกนะคะราคา199บาทนะคะ โอ้ยแล้วก็ ตัวนี้นะคะ8จิกนะคะตัวนี้นะคะ8จิกนะคะราคาอยู่ที่250บาทนะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่เข้ามาชมไลฟ์สดนะคะฟังให้ดีนะคะวันนี้มีลดราคาให้ด้วยนะคะ หนูปุกกี้โทรมาทำไม
โทรมาถามว่าซิมเหลือหรือเปล่า เขาไม่ได้ว่าอะไรเขาถามซิมเหลือหรือเปล่าแล้วเขาก็ตัดไปเขาบอกพี่จะโทรมาแป๊บนึง
เอาแล้ว
ก็เลยเอาไปเพื่อ
เอาไปเพื่อทำไมโทรก่อนดิ
เขาเอา ถ้าไม่เอาก็เอากลับมาแค่นั้นเอง
เขา ไม่เอาเดี๋ยวซิมเราหมด นะคะลูกค้าท่านใดนะคะที่ชมไลฟ์สดอยู่นะคะสามารถ เข้ามาทักทายได้นะคะ เมื่อกี้เราไอ้นี่ยัง เมื่อกี้นี่ยัง
อะไร
ไม่ใช่โทรไปหาคุกกี้ยังว่าซิมหมดยัง
เข้ามา
โทรไปอีก ซิมจะได้หมดไง ลูกค้าท่านใดที่เข้ามาทักทายนะคะ วันนี้มีนะคะมีส่วนลดให้ด้วยนะคะอย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์นะคะตัวนี้นะคะ จะอยู่ที่80 บาทนะคะ ตัวนี้ลดราคานะคะจาก99บาทเหลือ80บาทนะจาก100สิ จาก100บาทเหลือ99บาทนะคะจาก99บาทเหลือ80บาทนะคะตัวนี้ นะคะ
เอาซิม
เหลือ80บาทนะคะ นี่เลยนะคะหูฟังอันนี้นะคะหูฟังจุกยางนะคะเรามีลดราคานะคะเหลือเส้นละ100บาทนะคะลูกค้าที่ชมไลฟ์สดนะคะแคปหน้าจอเลยนะคะลดเหลือ100บาทนะคะ ลูกค้าที่ชมไลฟ์สดนะคะ ลูกค้าที่ชมไลฟ์สดนะคะ ตัวนี้นะคะหูฟังจุกยางนะคะลดเหลือ100บาทนะคะ นะคะ ตัวนี้นะคะเอาใจ นักเรียนนะคะเด็กนักเรียนดีกว่านะคะตัวนี้นะคะเมม2จิกนะคะ175บาทเราไม่ขายนะคะวันนี้เราขายเพียง160บาท นะคะ ตัวนี้นะคะเมม8จิกนะคะ250เราลดเหลือ230บาทนะคะ
เป็นก็เติม
แล้วก็4จิกนะคะตัวนี้นะคะ199บาทเราลดให้เลยค่ะเหลือ185บาทนะคะ 185นะคะแล้วก็ ตัวนี้230นะคะตัวนี้ลดเหลือ155ค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะทักแชทได้เลยนะคะวันนี้เรามีโปรนะคะโปรของเรานะคะ นะคะโปรนะคะคนที่ชมไลฟ์สดนะคะวันนี้ลดราคาเลยนะคะ สายชาร์จเราก็ลดนะคะสายชาร์จในรถ เอาใจ คนขับรถดีกว่านะคะตัวนี้นะคะสายชาร์จนะคะตัวนี้นะคะอะแดปเตอร์ตัวนี้นะคะ2นะคะ2จิกเลยนะคะตัวนี้นะคะ2แอมป์นะคะตัวนี้ขออภัยค่ะนี่2แอมป์เลยนะคะสามารถใส่ได้2นี่เลยนะคะ2เส้นเลยนะคะตัวนี้นะคะปกติเราขายที่190บาทนะคะ วันนี้เราจัดโปรให้ลูกค้านะคะลูกค้าที่ชมไลฟ์สดนะคะฟังให้ดีนะคะตัวนี้ลดให้เหลือ175บาทนะคะตัวนี้นะคะจาก190ลดให้เหลือ175บาทนะคะลูกค้าที่ชมไลฟ์สดอยู่นะคะ รีบเลยนะคะรีบมาจับมาจองได้เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่นะคะสนใจนะคะมาที่ร้าน AS Buddy 2โชคเฉลียวได้เลยนะคะ ทางร้านนะคะเราจะมีส่วนลดให้นะคะสำหรับลูกค้าที่ดูไลฟ์สดนะคะแล้วก็ลูกค้าที่ไม่ได้ดูไลฟ์สดไม่เป็นไรนะคะสามารถเข้ามาดูได้นะคะในวัน ต่อไปนะคะเราจะมีส่วนลดให้นะคะกับลูกค้าที่ชมไลฟ์สดทุกท่านนะคะ ก่อนที่จะลาการไลฟ์สดนะคะ ก็คือ ฝากนะคะ ช่องทางในการชมนะคะ ก็คือช่อง YouTube นะคะ เป็นช่องใหม่ของร้านนะคะ เป็นช่องบ.2โชคเฉลียว ก็คือช่องของบริษัท2โชคเฉลียวนั่นเองนะคะ แล้วก็สามารถเข้าที่ Facebook นะคะ แล้วพิมพ์คำว่า2โชคเฉลียวนะคะ เราจะมาเจอกันนะคะ ไลฟ์สดนะคะ ทุกวันบ่าย2โมงนะคะอาจจะมีช้าบ้างนะคะ โอเคนะคะ วันนี้ก้อยก็ขอจบการไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ